ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตอนที่ 817 ตื่นเถิด ลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปิสุนาวาจาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ผลุสวาจา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปัปปลาปะ เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทาน อาชีวัฏฐมากศีล ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์ เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อพรัมมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นัจจคีตวาทิตวิสูกทัสนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มาลาคันทวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะมหาสยนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ชาตะรูปะรัชตะปฏิคหนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานศีล10ประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ขอเจริญกุศลกรรมบถ10 งดเว้นจากอกุศลกรรมบถ10 เจริญบารมี10 เจริญบุญญากิริยาวัตถุ10 เจริญโพธิปักขิยธรรม37ประการ อันประกอบด้วยสติปัฏฐาน4 สัมมาปัฏฐาน4 อิทธิบาท4 อินทรีย์5 พละ5 โพชฌงค์7 อริยมรรคมีองค์8 เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะ ด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่ คงมีจิตโสมนัสยินดีในการเจริญกุศล โดยเฉพาะการศึกษาพระสัทธรรมตามพระธรรมคำสอน ซึ่งขณะนี้ก็ศึกษากันในเรื่องของทุกขอริยสัจ คือรูปธรรม ซึ่งรวมทั้งนามธรรม เว้นที่เป็นโลกุตตรธรรม อันประกอบด้วยมรรคสี่ผลสี่และก็นิพพานหนึ่ง ขณะนี้เราก็มาร่วมกันศึกษาในปริยัติสัจธรรม เพื่อก้าวไปสู่การแทงตลอดในอริยสัจด้วยกิจสี่กิจใช่ไหมคะ ซึ่งเราก็คุ้นชินคือ 1. ปริญญากิจ นั้นก็คือการกำหนดรู้ในทุกขอริยสัจคืออุปาทานขันธ์ห้าใช่ไหมคะ ส่วนข้อที่สองก็คือสมุทยะอริยสัจนั้นก็คือต้องละปหาตัพพกิจ ส่วนในนิโรธสัจนั้นคือพระนิพพาน กิจคือสัจฉิกิริยาค่ะ ก็คือการมีพระนิพพานเป็นอารมณ์ในมรรคจิต ส่วน 4 ก็คือภาวนา นั้นก็คือภาเวตัพพกิจ ก็คือการเจริญอริยมรรคมีองค์8ให้บริบูรณ์ขณะนี้เราก็ร่วมกันศึกษาในปริยัติสัจธรรมกันอยู่นะคะ ก็ขนขวายให้เต็มสติกำลังนะคะ ตอนนี้ศึกษาในเรื่องความหมายของจิตตชกลาป ซึ่งก็ได้ศึกษากันไปแล้วคือสุทธัตถกลาป กายวิญญัตตินวกกลาป กลุ่มที่3คือวจีวิญญัตติสัทธทาสกกลาป อันเป็นรูปที่เกิดจากจิต เกิดเมื่อมีเวลาพูดหรือการใช้เสียงในการอ่านหนังสือ หรือสวดมนต์ไหว้พระเป็นต้น 4. ลหุตาทิเอกาทัสกกลาป เป็นรูปที่เกิดในเวลาที่ไม่ได้เกี่ยวเนื่องกับการเคลื่อนไหว ข้อ 5 กายวิญญัตติลหุตาทิทวาทัสกกลาป เป็นรูปกลาปที่เกิดจากจิต เกิดเมื่อเวลาเคลื่อนไหวร่างกายต่างๆ ขณะที่มีจิตใจเข้มแข็งสะดวกสบาย เช่น การยืน การเดิน การนั่ง การนอน จะเต็มไปด้วยความคล่องแคล่วสะดวกสบายไม่หนักหน่วง ซึ่งเป็นทั้งฝ่ายที่เป็นกุศลและฝ่ายที่เป็นอกุศลนะคะ หากเราลองสังเกตในกีฬาประเภทต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะบาสเกตบอล วอลเลย์บอล หรืออื่นๆ เราจะเห็นในเรื่องเหล่านี้ชัดเจนมากนะคะ จิตใจของเขาเหล่านั้น ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่มหากุศลญาณสัมปยุตอะไรก็ตาม แต่ด้วยโลภะมูลจิตต่างๆ ก็เป็นปัจจัยให้การกระทำกิจเหล่านั้นเป็นไปได้อย่างคล่องแคล่วและก็สะดวกมากนะคะ กระโดดโลดเต้น ยิ่งยิมนาสติกอะไรเหล่านี้เป็นต้น เราจะเห็นถึงความคล่องแคล่วว่องไว ไม่อืดอาดยืดยาด ซึ่งอาศัยการฝึกฝนนะคะ ฉะนั้นในเรื่องของกุศลก็เช่นกัน หากมีการฝึกโยนิโสมนสิการ ในการยืนการเดินการนอนโดยกำหนดในเรื่องของอิริยาบถต่างๆ ว่านี้เป็นรูปธรรมและนามธรรมที่หมุนไป หรือในอิริยาบถย่อยต่างๆก็เช่นกัน ตามที่เราได้ร่วมกันศึกษาใช่ไหมคะว่าการทำกิจในเรื่องของอิริยาบถต่างๆ รวมทั้งอิริยาบถย่อย สามารถเป็นไปในเรื่องของมหากุศลที่ประกอบด้วยปัญญาได้ คือรู้ชัดว่าการทำกิจเหล่านั้นเพื่อประโยชน์อะไรนะคะ สัตตกะสัมปชัญญะ สัปปายะสัมปชัญญะ โคจรสัมปชัญญะ อสัมโมหะสัมปชัญญะ ยิ่งจะเป็นเรื่องที่ว่าความผ่องใสแห่งจิตที่มีศรัทธาและปัญญา อันอาศัยพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น จะเป็นปัจจัยให้เป็นไปได้อย่างนุ่มนวลงดงามประณีตนะคะ ด้วยเหตุแห่งจิตที่ประณีตและประกอบด้วยญาณปัญญา จะเป็นไปด้วยความเหมาะสมทั้งกาลเทศะบุคคลต่างๆด้วย และปัญญาก็พิจารณาการหมุนไปของกามาวจรกุศล ซึ่งหากฝึกบ่อยๆก็จะเป็นปัจจัยแห่งการเจริญวิปัสสนาในลำดับต่อๆไปได้ แต่ไม่ใช่ว่านั่งเดินยืนนอนแล้วจะต้องเป็นกุศลเสมอไป เราต้องรู้ว่าเป็นกุศล อะไรนะคะ ถึงจะใช่กุศล ไม่เช่นนั้นทุกคนในโลกก็จะเป็นกุศลหมด เพราะทุกคนก็เดินยืนนั่งนอนคูเข้าเหยียดออก ต้องรู้ว่ากระทำอย่างนั้นด้วยเหตุกุศลประเภทไหนอย่างไรนะคะ ที่สำคัญต้องมีความเข้าใจในธรรมะ ถ้าไม่มีความเข้าใจในธรรมะแล้วคิดว่าการหมุนไปในอิริยาบถใหญ่อิริยาบถย่อยต่างๆนั้น เป็นเรื่องของกุศลทั้งหมด โลกนี้ก็ต้องมีแต่พระอริยะนะคะ ฉะนั้นเรื่องเหล่านี้จึงเป็นเรื่องที่ต้องศึกษาว่าอย่างไรที่เรียกว่ากุศล เป็นไปในกุศลอย่างไหน เป็นไปในกุศลขั้นทาน ขั้นศีล ขั้นภาวนา ที่เป็นสมถะและวิปัสสนา และถ้าเป็นวิปัสสนานั้นก็ต้องมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของรูปธรรมและนามธรรมเป็นบาทฐาน หลังจากนั้นก็รู้ชัดในเรื่องของปัจจัยในการเกิดของรูปธรรมและนามธรรมเหล่านั้นใน 11 อาการใช่ไหมคะ อดีต อนาคต ปัจจุบันภายในภายนอกหยาบละเอียดทรามประณีตทั้งที่อยู่ไกลและอยู่ใกล้ธรรมะเหล่านี้ไม่ได้มีความแตกต่างกันออกไปนะคะก็คือการหมุนไปของรูปธรรมและนามธรรมตามเหตุตามปัจจัยเท่านั้นไม่ได้เกิดจากใครบันดาลค่ะเมื่อมีความเข้าใจอย่างนี้นะคะวิญญัติต่างๆทางกายก็จะเป็นไปด้วยมหากุศลแต่ถ้าไม่เกี่ยวเนื่องกับสิ่งเหล่านี้ก็เป็นไปด้วยอกุศลซึ่งแน่นอนค่ะมีอยู่12ประเภทใช่ไหมคะโลภะมูลจิต8โทสะมูลจิต2โมหะมูลจิต2ค่ะส่วนที่เป็นไปด้วยมหากุศลนั้นก็จะเป็นมหากุศลญาณสัมปยุต4คือประกอบด้วยญาณปัญญาทั้งที่เป็นอสังขาริกและก็สสังขาริกทั้งที่เป็นโสมนัสและอุเบกขานะคะส่วนญาณวิปยุตก็อีก4ทั้งที่เป็นโสมนัสอสังขาริกและก็สสังขาริกค่ะ ในมหากิริยาจิตของพระอรหันตราเจ้าทั้งหลายนั้นก็เหมือนกันใช่ไหมคะก็มีที่เป็นโสมนัส4ที่เป็นญาณสัมปยุตกับญาณวิปยุตอสังขาริกกับสสังขาริกนะคะและอุเบกขาอีก4ที่เป็นญาณสัมปยุตและญาณวิปยุตอย่างละ2อสังขาริกและก็สสังขาริกค่ะ ในพระอรหันต์นั้นก็มีทั้งในภาวะที่เป็นญาณวิปยุตบ้างในบางครั้งบางคราวเท่านั้นนะคะส่วนใหญ่แล้วก็ประกอบด้วยปัญญานะคะคือญาณสัมปยุตค่ะฉะนั้นในเรื่องของการเคลื่อนไหวเหล่านี้เราจะเห็นได้ชัดเจนนะคะว่าแน่นอนต้องมีเจตนากรรมในระดับปุถุชนและพระอริยะที่ยังไม่ถึงความเป็นพระอรหันต์นะคะเพราะว่าเป็นไปในชวนะต่างๆนี้คือสิ่งที่เราจะต้องฝึกฝนทำความเข้าใจนะคะว่าอิริยาบถต่างๆนั้นดูเหมือนเราจะทำอย่างคุ้นเคยหรือคุ้นชินและคิดว่ามันไม่น่าจะมีผลอะไรแต่แท้ที่จริงแล้วเป็นปัจจัยแห่งการให้ผลเช่นกันค่ะเพราะประกอบด้วยเจตนาไม่ว่าจะเป็นกายกรรมที่เป็นอกุศลหรือกุศลนะคะเมื่อศึกษาแล้วเราจะได้ฝึกฝนตนเองให้การกระทำกิจทางกายทางวาจาก็ตามหมุนไปด้วยกุศลคือหมั่นโยนิโสมนสิการฝึกฝนว่าการหมุนไปของกายในอิริยาบถต่างๆเหล่านี้นั้นเป็นกุศลอย่างไหน เป็นไปด้วยทานกุศล เป็นไปด้วยศีลกุศล หรือภาวนากุศล การศึกษาพระสัทธรรมจึงมีค่ามากใช่ไหมคะ มีค่าในการปรุงแต่งกุศลให้เกิดขึ้น เพื่อละอกุศลต่างๆ ซึ่งคุ้นชินอยู่ในชีวิตประจำวัน บุคคลในอดีตที่ท่านตรัสรู้ได้เร็ว ท่านมีอัธยาศัยในการศึกษาไปปฏิบัติไปพร้อมๆกันเลยนะคะ การฝึกฝนของท่านนั้นจนเป็นอัธยาศัยตลอดมา จนถึงภพสุดท้ายที่ได้พบพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงได้ฟังธรรมและก็ปฏิบัติไปพร้อมขณะฟังนั้น อันเป็นปัจจัยเกื้อกูลต่อการแทงตลอดในอริยสัจสี่ เพราะสิ่งเหล่านี้ท่านฝึกฝนมายาวนาน เราทั้งหลายนั้นก็ต้องปรุงแต่งกุศลให้เกิดขึ้น ในขณะฟัง ในขณะที่หมุนไปในอิริยาบถต่างๆ ดังที่ได้ศึกษากันมานี้นะคะ ว่าแท้ที่จริงไม่ใช่การหมุนไปโดยปราศจากเจตนา แต่แท้ที่จริงสิ่งเหล่านั้นหมุนไปด้วยเจตนา ซึ่งเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องทางมโนทวาร อันเกิดขึ้นไม่ใช่เล็กน้อยเลย ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้ การฝึกที่จะเข้าถึงปัญญาญาณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าฟังไปน้อมไปปฏิบัติกำจัดอวิชชาที่เกิดอยู่ในกระแสสันดานของเรา ให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ กุศลทั้งหลายนั้นต้องฝึกฝนทั้งสิ้นนะคะ แต่อกุศลนั้นเราคุ้นชินอยู่แล้ว ไม่ต้องคิดอะไรก็เป็นอกุศลไปเรียบร้อยแล้ว แต่กุศลเหล่านี้เมื่อฟังแล้วต้องน้อมจิตน้อมใจว่าสิ่งเหล่านี้คือธรรมะนะ การที่เราเห็นคนเดินมาเดินไป เขาทำกิจอะไร ภายนอกก็เป็นปัจจัยแก่ภายใน ภายในเองหากเราฝึกฝนบ่อยๆ ในการเคลื่อนไหว ไม่ว่าจะเป็นทางกาย ทางวาจา สิ่งเหล่านี้ก็ต้องเป็นเรื่องของกุศลกรรมและอกุศลกรรมทั้งสิ้นค่ะ และไม่ใช่เล็กน้อยเลยค่ะ เพราะว่าชวนะนั้นเกิดเยอะมาก เราก็ทราบกันดีใช่ไหมคะว่าจิตเกิดดับเร็วมาก แล้วชวนะที่เกิดขึ้นนั้น แต่ละวิถี7ขณะคิดดูสิคะ ให้ผลตั้งแต่ชวนะดวงที่1ให้ผลในชาตินี้เลย ดวงที่7มีกำลังมากที่สุดให้ผลในชาติหน้า ทั้งนำเกิดและในประวัติการ ดวงที่2ถึง6ให้ผลตั้งแต่ชาติที่3เป็นต้นไปในอนันตชาติ ตามล่าตามให้ผลทั้งฝ่ายดีและฝ่ายไม่ดี คิดดูสิคะว่าถ้าเราฝึกฝนในการมีโยนิโสมนสิการในกุศลทุกประการให้เกิดขึ้นในใจว่าเคลื่อนไหวกายตรงนี้ไปเพื่อประโยชน์อะไร เพื่อประโยชน์ที่เป็นจารีตศีล เพื่อประโยชน์ที่เป็นทานกุศล เพื่อประโยชน์อันเป็นไปในศีลกุศล ในพรหมวิหารต่างๆ เช่นการรับของจากผู้อื่น นั้นไม่ใช่ว่าเราไม่สามารถเจริญกุศลได้นะคะ เพราะการรับของจากผู้ที่มาให้เรานั้น เราอนุโมทนาในกุศลเจตนาของท่านเหล่านั้น และที่สำคัญก็คือการเป็นผู้รับที่ดีก็ต้องเป็นผู้มีกุศลศีลภายใน กุศลทานภายใน และก็มีภาวนาอยู่ภายในใจ มีกุศลต่างๆมากมาย อันจะเกื้อกูลให้ผู้ให้นั้นได้อานิสงส์ที่มีกำลังและมีผลมาก ดังที่พระองค์ตรัสเอาไว้ใช่ไหมคะว่าการหว่านพืชลงไปในนาที่อุดมสมบูรณ์ และมีน้ำอย่างพอเหมาะพอดี เมื่อหว่านข้าวลงไป ข้าวเหล่านั้นก็เจริญเติบโตและออกรวงได้อย่างงดงาม อานิสงส์ก็เช่นกันใช่ไหมคะ ที่ผู้ให้ได้ให้กับผู้ที่มีทั้งกุศลศีล กุศลทาน ภาวนาต่างๆ อยู่อย่างต่อเนื่อง เขาก็ย่อมได้อานิสงส์มากมาย การรับของของท่านเหล่านั้นจึงเป็นเหตุให้ท่านเหล่านั้นได้รับผลอันอลังการค่ะ เราจึงต้องฝึกฝนกุศลให้เกิดขึ้นบ่อยๆและต่อเนื่องนะคะ ทั้งทางกาย ทางวาจา และก็ทางใจ ถึงแม้ขณะนี้เราศึกษากันในกายวิญญัตติลหุตาทิทะทวาทัสกะกลาป คือ รูปกลาปที่เกิดจากจิต เกิดเมื่อเวลามีการเคลื่อนไหว การเคลื่อนไหวเหล่านั้นประกอบด้วยสัมปชัญญะสี่มากน้อยแค่ไหนอย่างไร ซึ่งต้องอาศัยการฝึกฝนอย่างมากนะคะ เรื่องของกุศลนั้นไม่ใช่สิ่งที่เราคุ้นชินค่ะ ต้องอาศัยการฝึกฝนตั้งแต่พบสัตบุรุษอันประเสริฐใช่ไหมคะ นั้นในปัจจุบันพระองค์ก็ตรัสไว้ว่าพระธรรมนั้นล่ะเป็นพระองค์ ฉะนั้นการฟังธรรมจึงเป็นการเข้าเฝ้าพระบรมศาสดาผู้สูงสุด เมื่อฟังแล้วก็มีศรัทธาเลื่อมใสในการที่จะประพฤติตาม นั้นก็คือน้อมพระธรรมเหล่านั้น ให้เกิดขึ้นในทวารทั้งหลาย ให้เป็นไปด้วยกุศลอย่างต่อเนื่อง อันจะนำมาซึ่งสติปัญญาที่เกิดขึ้นได้บ่อยๆ สติปัญญาที่มีกำลังมากก็จะเป็นปัจจัยให้มีการสังวรระวังในทวารทั้งหก เป็นอย่างไรล่ะคะ เมื่อเราสังวรระวังด้วยกุศลจิต สุจริตสามก็ง่ายในการที่จะเกิดขึ้น แล้วเป็นอย่างไรคะ เมื่อเราจะประพฤติในภาวนา ไม่ว่าจะเป็นไปในธาตุกรรมฐาน อานาปานสติ พรหมวิหาร และต่อด้วยวิปัสสนาญาณ รู้ชัดจากการศึกษาเรื่องรูปธรรมและนามธรรมมาเป็นอย่างดี การเจริญโพชฌงค์ก็สามารถที่จะเป็นไปได้ ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ก็สามารถวิจัยขันธ์ธาตุอายตนะ อินทรีย์ปฏิจจสมุปบาทต่างๆได้ เมื่อเจริญวิปัสสนาควบคู่ไปกับสมถะอย่างต่อเนื่อง ย่อมเป็นปัจจัยให้เข้าถึงวิชชาและวิมุตติ ไม่ต้องมาหมุนอยู่ในโลกแห่งสังสารวัฏอันเศร้าหมองเดือดร้อน เร่าร้อน หาประมาณมิได้ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน ด้วยสัจจวาจานี้ หม่อมฉันทั้งหลายเชื่อมั่นว่าจะเป็นปัจจัยในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบัน ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง 31 ภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่ออนุปาทาปรินิพพานโดยง่ายโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะค่ะ